สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ yakgamer นะฮะ มาอยู่กับผม champenge นะฮะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะ ขอโทษด้วยไม่ได้ลงคลิปกันนานเลยนะฮะ ตอนนี้เรามาอยู่กับเกมแนวผีผีปีศาจปีศาจกันหน่อยนะฮะ กับ เกม Metro 2033 นะฮะ มาเริ่ม new game กันเลยนะฮะ ที่ผมเล่นค้างไว้มัน เล่นแค่นิดเดียวเอง ระดับ yak champenge นะฮะ มันต้องเล่น easy ครับ easy easy ผมเล่นไปแค่ตอนเริ่มที่มันสอนเล่นเท่านั้นเอง
The tunnel grew colder.
นิดเดียวเอง ไปเลย
Hey, Artyom. When you left your home station, did you ever think we'll end up in a place like this?
อันนี้บอกว่า ให้ใช้เมาส์มองรอบๆ โอ้โห
Not knowing whether we were about to save our world
เป็นเกม ว้าว เกม กินสเปค
or send it straight to hell.
อ๋อบันไดพัง เฮ้ยล่วงเฮ้ยอย่าเอ้ยรอด
Ooh. We'll have to get through the military outpost to reach the surface, Artyom.
WASD ตาม FPS ทั่วไป
Shh, тихо, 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 тихо. Something's moving in the next room.
โอเคนั่ ง
Open the gate, I'll cover.
อ้าวไม่ขึ้นวะ
Cracking down in here. Use the auxiliary hand system to open the gate.
อ๋อ กดค้างเว้ย แป๊บ หมุนอย่างไวอ่ะคนบ้าอะไรวะเนี่ย แล้ว มา
Artyom, check those crates for ammo and medpacks.
เก็บไงอ่ะ เฮ้ยกด E กด E
Ready, Artyom?
โดให้หมดโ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 ด
Follow me.
อ่ะ
Okay.
ไม่ยากไม่ยาก
Up we go.
ใส่ อะไรวะอ๋อไฟ
Mm-hmm.
แอด เปิดประตู
Seems like nobody's home.
น่ากลัวมาก
Before we hit the surface, put your gas mask on.
กดเจี๊ยบใส่หน้ากากครับ
Without it, you'd be like a goldfish outside this wall.
ตั้งเวลา อะไรอ่ะ ไม่ได้เพจ ไม่รู้ว่า กดมั่วกดทีครับจะได้ดูเวลา
Almost there. This is the Korolev Performance Hall.
เพื่ออะไรไม่รู้เหมือน กัน
It's very close to the tower. Drop your weapon!
อะไรวะน่ะ
Suki! Here they come.
อ้าวตอนแล้วเนี่ยโอ้โหไม่มีแม็กยาโดลงมา เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ยโอ้ยอย่าอย่า โอ้ยโดน โอ้ยโอ้ยสองตัว โอ้ยโอ้ยโดนแล้วโดนโดน
If you're wounded,
โอ้โห
use your med pack.
มาถึงก็เรียบร้อย
Let's give it a pull.
เลย
Okay, Artyom. You ready? Pull!
อ๋อกดอีรัวๆครับ หลุดแล้วหลุดแล้วโอ้โหล้มเพื่อนไม่ช่วย ลุกเองลุกไว ด้วย
Let's move out.
โอ้ออกมานอกครับ อ๋อเป็นอิสระ
And here it is, Artyom.
สู่ ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น
Our
โลกนี้ช่างสวยงาม ตรงไหนวะ
Come in,
โอ้ย
Ulman. Come in. Over.
ก็มีไปไป เดินไงวะเนี่ย เดินไม่ได้
We're at the tower. I repeat, we're at the tower. Did the group move out? Over.
นาฬิกา กดดูทำไมดูไปก็ไม่รู้ว่าคืออะไร โอ้ย อ๋อมี
Roger, we'll contact you again when we're at the top of the tower.
ปืน
Get a fix on our location then.
จุด44 ด้วย
Over. Let's go, the other should already be here.
มีด โอ้ยวิ่งวิ่งรอด้วย กดชิปจะเป็นการวิ่งครับเมื่อกี้ลองกดไปแล้ว หยุดอยู่สิเพื่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียงเสียงเสียง
Ah, and there they are.
โอ้ตกใจหมดเลย นี่เป็นคนใช่ไหมเนี่ย คนครับผม ได้ละ ยิง ไม่พอใจ ปินปิน นึกว่ารถไฟ <laughs> โอ้
Glad to see you, Colonel.
มีเข่าด้วยครับดูครับมีเข่า
Did you hear that? Listen. What the hell is it?
โอ้โหนี่มันโอ้โหอะไรอ่ะมาเต็มไปเลยอ่ะ ไปให้ไปให้
Form a circle!
ลงไปแต่ไม่ยิงลงไปทำลิงอะไร โอ้ยเมื่อกี้มันมาแค่นิดเดียวเองไม่ใช่เหรอวะทำไมมันเต็มเลยเนี่ย
Stay calm.
เงียบไว้เงียบไว้
Watch your backs for us.
ปิดไฟปิดไฟ ไปลูกไปไป
Okay. Looks it's gonna be tougher than I imagined.
อย่าเลี้ยวเข้ามานะอย่าเลี้ยวเข้ามานะ ไปเลยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่เอา ยิง ป่าจัดให้ เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา โอ้เพื่อนเราโดนไปแล้วอย่า เอะ เออเออเออโดน โอ้ ว้าว เดี๋ยวว้าว โอ้ยมีตัวบินด้วย โอ้ตายโอ้โห อ๋อรถคว่ำ แอะ โดน รับประทาน
Life was never easy in the tunnels, but it was our home.
เอา 8 วันครับ8 วัน
There
มา ที่ไหนอ่ะ ดูหน่อยดูหน่อยแป๊บนึงยังไม่อยากสกิป เฮ้ยนี่มันหอนาฬิกาตอนนี้เวลาประมาณ ตีสอง ตีสองครึ่งครับผมให้เวลาตีสองครึ่งครับข้ามไปเลยครับช้า
Artyom! <laughs> Awake at last, I see.
เฮ้ย ปุ๊บเปิดไฟปิดไฟ
Hunter's on his way in. He should have news from the other stations.
เปิดไฟเอ้ยโอ้ยมืด
Come on.
come on ไป
Shit. Pigs, disease. I've been through worse, and I'm not giving up.
โอ้ย
What's your plan?
Alex.
เฮ้ยมีคนคุยกันแอบฟัง
Yes, Nikolai?
Hunt them all down and shoot them.
เฮ้ย มี ป๊อกแปดอยู่ในมือใช่ไหมปล่อยมา ปล่อยมาสองเด้งด้วย หมดตัว
The station can't survive much longer if these attacks don't stop.
ไม่ใช่
We must do something.
What more can we do?
เอ้ยสวัสดีสวัสดี
The Dark Ones will kill us all.
<laughs> มันขัดลิ้นตัวเองอะอะไรไอ้
We'll see what Hunter says.
โอ้ยเดินช้าว่ะเร็วๆดี
Sergei, have you seen my Sergei?
เสียงใครอะ
Another patrol was attacked last night.
มา <laughs> นั่งขี้
The hospital's full.
<laughs>
The situation's under control.
Mommy, do we need to wait long?
อ๋อเนี่ยเขากำลังดูทีวีกันอยู่ครับ
Let's go, Artyom.
เฮ้ยมันโอ้โหไทยไฟ
What about Alexei? He was at the outpost.
โอ้บัวขาวครับบัวขาวแล้วบัวขาวชกแล้วชกชก
Pieter!
ทุย
Captain said he was okay, but I hope he's alive. Oh, that's you.
อ้าว
The Dark Ones.
ปิดแล้ว
The situation's under control.
เฮ้ย ตกใจ โอ้ยแหลก
Artyom.
เฮ้ยมีไฟ ปิดไม่ได้วะ
How are the wounded?
Not much improvement. Two died this morning.
โอ้ คนหรือซอมบี้วะเนี่
The Dark Ones do not kill outright,
ย หมอหมอหมอ
but they damage
God, when will this ever end?
หมอ หมอติดเชื้อเนี่ยหมอหัวล้าน
Later.
หมอหน้าแก่ ใส่แว่นด้วย ฮัลโหลสวัสดีครับ หมออย่าจ้องหน้ากลัว ไปไหนแล้ววะ
Can't
โอ้โห
get it.
โอ้ไอ้นี่โรคจิต
I can't reach.
เออ เฮ้อเออเออเออโอ้ปวดหัวปวดหัวไม่เอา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 ใจเย็นใจเย็น เฮ้ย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 
It's Hunter.
น่ากลัว
Mutants don't knock first. Open the damn gate.
<coughs> เปิดทำไมเล่า แอบอยู่ อ๋อมันคนนี่หว่า
Welcome to Exhibition, Hunter.
อ๋อ ปิดประตูสิครับ
Thanks. Now close your gate.
ไอ้พวกนี้ไม่ปิดประตูอ๋อปิดแล้วปิดแล้วเดี๋ยวจะเปิดรอปีศาจเข้าก่อน
Good to see you, Alex. Hello, Artyom.
สวัสดีครับเราชื่ออะไรนะอาเทียม
So, Hunter, what's happening in the outside world these days?
อาเตียม ฮัลโหลอาเตียมมันเรียก เราเมื่อกี้นะฮะ
Not much. Most of what I hear is about the exhibition
โอ้
and the undead infesting your tunnels.
มัสบระเฮียจะบัส อ๋อต้มน้ำ ดื่มน้ำดื่มน้ำ โอ้ยอย่าไฟร้อน
Artyom, I met a trader selling old postcards of New York City.
มีที่ดูดควันด้วยอะ
I thought of your wall.
ไฮเทคว่ะ หรูหรู
These are not the usual mutant creatures. This is something else.
นี่มันอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
Something much worse.
Dark ones. Well, whatever in hell they are, my order has a motto. If it's hostile, you kill it.
อ๋อเต๊ดเต๊ดเต๊ด
The Dark Ones do not...
เฮ้ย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 
Shit.
เอาแล้วควักปืนแล้ว ปืนเอาปืนไปปืนออกมาดิปืน
Kirill, take your group to the tunnels.
โอ้ปืนมีมีด ด้วยเจ๋ง
Alex, we must stay here and defend the hall.
All right, Artyom, quickly, get a weapon.
อ่ะเรียกอาเตียมปืนอยู่ไหนแล้วพ่อ เอามีปืนอ่ะ
Damn,
เอา
they never come this far into the station.
มีปืนได้แค่นี้จริงอ่ะ
It's the hospital. They smell the blood.
โอ้โห ใจร้ายว่ะ เอาไปไหนกันหมดอ่ะ หลังเข้าพ่อเชื่อเถอะ โอ้ ตาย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  ตายยัง ตาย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  เออบนหัวก็มี ยืนตรงไหนไม่ได้เลยไงวะเนี่ย โอ้ยลงท่อมาลงท่อลงท่อ โอ้โหโอ้โหน่ากลัวว่ะ
Hopeless. We can't stop them, Hunter!
เอ้าตายแล้วกระสุนหมด
Keep firing!
เอาละครับเราต้องใช้มีดแล้วครับ ด้วยหัวใจทั้งหมดที่มีฮี่ครับ โอ้ ไปแล้วโอ้โอ้ยโอ้ชนะด้วยเว้ย มา ไหนอยู่ไหน นี่นี่นี่
Artyom, are you all right?
อาเตียบเป็นไงบ้าง
Of course.
โอ้โหสบายดี มากเลยกระสุนหมดด้วย
Get out of shell this one.
อ้าว อะไรวะ อ๋อมี cutscene ครับ skip ไป
Hunter did not return.
Chapter 1
Паровоз, не стучите колеса.
การรอสากา
Кондуктор, нажми на тормоза.
โตตรามาเซบะตะเตโอ้
Finally!
เธออ๋อร้องเพลง
Taking your time as usual, huh? All right, grab your gear, go to the platform, they're waiting for us. I'll meet you there. Hey, Artyom, don't forget anything, huh? Вот стоц перевертоться, бабушка здорова! Вот стоц перевертоться, кушает компот!
เอากระสุนไปด้วยเดี๋ยวกระสุนหมดนะฮะ นะครับ
Вот стоц перевертоться, ей мечтает снова!
แผนที่
Вот стоц перевертоться, пережит налет!
เยี่ยม ไป อะไรอะ M เฮ้ยมีไฟแช็กด้วย เฮ้ยมันไฟแช็กแบบซิปโป้ ว้า ครับเดี๋ยว อันนี้ก็เป็น part แรกของเกม Metro 2033 นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อว่า part 2ไปยังไงต่อนะครับ part แรกเรา จะดองกันไว้ตรงสถานที่แห่งนี้ สถานที่อันลึกลับ ที่อาจจะมีพลังงานบางอย่างอยู่ก็เป็นได้นะฮะ ครับผม